ย้อนเส้นทางรัก อั้มอธิชาติ นัทมีเรีย วันแรกที่เจอจนถึงวันเลิกรา อั้มอธิชาติกับนัทมีเรีย ต้องบอกว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่แฟนคลับต่างส่งกระแสเชียร์หนักมาก จากวันที่รู้ว่าอั้มอธิชาติเดินหน้าจีบนัทมีเรีย จุดเริ่มต้นของความรักของอั้มและนัททั้งคู่พบกันที่งานบุญ เพราะว่านัทนับถือหลวงปู่ที่วัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งตัวอั้มเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่แล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่ได้ชักชวนกันไปทำบุญ ซึ่งอั้มเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารแพรวว่า รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ใช่ เมื่อก่อนเราอาจบังเอิญเจอกันตามที่ต่างๆ แต่พอความรู้สึกผมเริ่มเปลี่ยน ถ้าคุณนัทชวนไปไหนจะพยายามทำตัวให้ว่าง จัดคิวของตัวเองเพื่อให้ได้เจอ ทั้งที่ตอนนั้นยังเรียกพี่นัทอยู่เลย แต่การจีบสาวนัทไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะต้องฝ่าหลายด่าน ทั้งเพื่อนๆและคนรอบตัวของฝ่ายหญิง แต่อั้มไม่ย่อท้อ อาศัยความดีและมีสัมมาคารวะ เข้าหาทำความรู้จักกับคนใกล้ชิดของนัทจนเอาชนะใจทุกคนได้ในที่สุด ทั้งนี้นัทมีเรียเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถึงความรักกับอั้มว่า อยู่กับอั้มแล้วสบายใจ ตัวอั้มก็เข้ากับคนรอบตัว และไลฟ์สไตล์ของเธอได้ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงพัฒนาขึ้นมาอย่างช้าๆ และก่อนที่จะเข้ามาคบกันจริงจัง พระเอกหนุ่มก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่างเช่น เลิกดื่มเหล้า เลิกสูบบุหรี่ มีอีกหนึ่งประโยคที่อั้มอธิชาติพูดในงานแต่งคือ การได้อยู่กับผู้หญิงที่มีจิตใจดีทำให้ตัวอั้มเองกลายเป็นคนที่ดีขึ้น และสัญญาว่าจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำให้หลายคนซึ้งจนกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ นัทและอั้มได้เข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2557 ถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลากว่า 10 ปีได้ ล่าสุดนัทมีเรียได้มีการประกาศจบความสัมพันธ์กับอั้มอธิชาติเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เป็นเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยนัทมีเรียขออนุญาตไม่ตอบสาเหตุ เพราะนัทคิดว่าการใช้ชีวิตคู่มันมีหลายปัจจัยจริงๆ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ